เลี้ยงแป๊บเดียวสองสองเดือนออกลูกอีกแล้วสักพักหนึ่งออกอีกแล้วครับมันออกเผื่อไว้ครับเหมือนกับแมวแมวออกทีหนึ่งหลายตัวใช่ไหม นะเพราะโอกาสที่มันจะตายเยอะครับ ก็ออกเยอะนะอันนี้พูดถึงสิ่งมีชีวิตนะนั้น biotic ก็คือสิ่งมีชีวิต ถ้าเราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตเราเรียกว่า biology ภาษาไทยเรียกว่าชีววิทยาเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นพืช หรือเป็นสัตว์นะโอเคไหมครับ สิ่งมีชีวิตสร้างอาหารเองได้ autotrophic trophic อาจารย์ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ organism ครับ สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ กับสิ่งมีชีวิตไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ บางชนิด สร้างอาหารเองได้บางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้ต้องไปหามากิน ต้องไปกินอาหารจากที่อื่นใช่ไหมสร้างอาหารเองไม่ได้เอาเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ ในห่วงห่วงโซ่ของอาหารก็จะมีผู้ผลิตกับผู้บริโภคใช่ไหมครับพืชเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตครับ สัตว์มนุษย์เป็นผู้ บริโภคแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งเป็นผู้ย่อยสลายเวลาตายไปหรืออะไรไปเนี่ยก็จะมีผู้ย่อยสลายนะ ผู้ย่อยสลายก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ นั้นอันนี้เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือเยอรมันครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นคนฝรั่งเศสหรือเป็นชาวเยอรมันนะ นั้นผู้ผลิต ผู้บริโภค อันนี้เข้าไปอ่านเองครับผู้ย่อยนะ เช่นลาผู้แบคทีเรียนี่ย่อยสลายครับเวลาซากพืชซากสัตว์ตายมันก็ย่อยสลายเลยครับ นะมาดู solar system อันนี้ก็ไม่มีอะไรไปอ่านเองนะ อ่ะมาดูพลังงานก็เหมือนกันพลังงานก็เกิดจากอะไรครับ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมพระอาทิตย์ก็ให้ความร้อน ให้ความร้อนใช่ไหมครับ พืชบางชนิดก็ต้องการแสงสว่างต้องการความร้อนครับ อ่ะมาดูห่วงโซ่อาหาร ครับพืช มีผู้บริโภคชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง เวลากินใช่ไหมครับ งูไปกินกบใช่ไหมห่วงโซ่อาหาร แล้วก็เหยี่ยวก็ไปกินงูอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เป็นห่วงโซ่อาหารนะมีพืชมีผู้บริโภค ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองใช่ไหม มีเศษไม้ ปูกุ้งหอยเอาไปกินแล้วพวกนกพวกปลา ปลาก็มากินพวกนี้แล้วก็นกก็มากินปลาอีกทีหนึ่งครับเป็นห่วงโซ่อาหาร มีนกมีไรนกแล้วมีโปรโตชัวครับก็จะเป็นกินกันเป็นทอดๆนะเพื่อความอยู่รอดครับอันนี้เราไปอ่านเองได้ เห็นไหมครับ ปลาตัวใหญ่ก็กินปลาตัวน้อย ปลาตัวน้อยๆก็กินตัวน้อยๆเราไปเป็นห่วงโซ่อาหารแต่ปัจจุบันนี้ไม่เสมอไปครับอันนี้เป็นปรัชญา เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่กาปลาเร็วกินปลาช้าครับ <laughs> เคยเห็นปะ <laughs> ทำธุรกิจทำการค้าสมัยก่อนนี้บริษัทใหญ่ๆกินบริษัทเล็กเอาเปรียบบริษัทเล็กเขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ โลกดิจิตอล ปลาเร็วกินปลาช้าคนไหนเชื่องช้า ถูกแซงใช่ไหม ไปไม่ทันเขานั้นปัจจุบันนี้ในโลกดิจิตอลคนไหนเร็วกว่า ไปก่อน แม้จะตัวเล็กก็ไปก่อนหรืออาจจะกินตัวใหญ่ซึ่งเชื่องช้าเข้าใจไหมเช่นอะไร เช่น กล้อง บริษัทหนึ่ง ผลิตฟิล์มด้วยกันคู่กันมาฟูจิกับโกดักใช่ไหมครับ โกดักเชื่องช้า มีคนเสนอว่าให้เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะใช้แต่ฟิล์มใช่ไหมก็ปุ๊บปุ๊บไม่ปรับตัว ในขณะที่ฟูจิปรับตัว ใช่ไหมเปลี่ยนจากฟิล์มเป็น การ์ดใช่ไหมฟูจิก็รอดไปมีกล้องตัวใหม่มาแต่โกดักไม่ปรับตัวยังยืนยันจะใช้ ฟิล์มใช่ไหมเป็นม้วนๆเหมือนเดิมถ่ายเสร็จก็ต้องไปล้างฟิล์มอีกสุดท้ายโกดักก็ไม่ปรับตัวสุดท้ายก็เป็นไงครับ เขาใช้ memory card หมดแล้ว เป็นระบบดิจิตอลหมดไหมไม่ต้องไปล้างฟิล์มแล้วก็เอาการ์ดเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ เคลื่อนย้ายข้อมูลเลยใช่ไหมเห็นไหมนั่นแหละ ปลาเร็ว กินปลาช้าโกดักมีไหมร้านโกดักเธอนี้มีไหมเดี๋ยวนี้ แต่พวกเราเกิดทันไหม ร้านถ่ายรูปโกดักนะเดี๋ยวนี้มีไหม มันไม่ปรับตัวสุดท้ายก็แบบนี้ปลาเร็วปัจจุบัน กินปลาช้า นั้นอย่าคิดว่าตัวใหญ่แล้วได้เปรียบไม่ใช่ครับเปลี่ยนโลกเปลี่ยนแล้วนะแต่สมัยก่อนจริงๆปลาใหญ่กินปลาเล็กครับยังไงก็ไม่รอดครับ เดี๋ยวนี้เป็นการ์ด หมดเลยมีใครใช้ฟิล์มสีบ้าง ไม่มีแล้วการ์ดหมดเลยเอาอาจารย์ดึงออกแล้วนี่ อันนี้เรียกว่า ไนก่อน ถ้าเป็นฝรั่งเรียกว่าไนก่อนถ้าคนไทยเรียกว่านิกอนครับ ครับคนไทยเรียกนิกอนฝรั่งก็ไม่ได้เรียกนิกอนเลยน้อยก่อน ทำไมผมรู้ผมมีเพื่อน เขา เป็นฝรั่งและเขาก็ใช้ยี่ห้อเดียวกับผม เจอกันก็คุยกันเรื่องกล้องครับ โอ้ you have the brand same brand น้อยก่อนเราก็งงเราเรียกนิกอนตลอดมันมาเรียกแนวไนกอนนะ เขาเรียกไนก้อนครับ แต่เราดันไปเรียกนิก้อนก็คนละเรื่องเลยใช่ไหม <laughs> ฝรั่งเรียกไนก้อนนะครับนั้นถ้าเจอฝรั่งต่างชาติเราต้องบอกเขาว่าน้อยก่อนนะครับ <laughs> ใช่นี่ก้อนนะอ่ะนี่ห่วงโซ่อาหารปลาใหญ่กินปลาเล็กนะ แต่ไม่เสมอใจไม่ไม่เสมอไปใช่ไหม เดี๋ยวนี้ปลาเร็ว กินปลาช้าครับ ห่วงโซ่อาหาร นี่ครับเห็นไหมรู้จักว่ามันกินอะไรเป็นทอดๆหอยกินพืชใช่ไหม นกกินหอย แล้วก็เหยี่ยวก็กินนกอีกทีใช่ไหมครับ นะตามห่วงโซ่อาหารเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับเพื่อความอยู่รอดสัตว์บางชนิดก็เราเรียนมาแล้วในวิทยาศาสตร์ในม.ปลายนะครับถ้าคนนั้นจบม.ปลายมาก็จะเรียนก็ผมผมเรียนจบม.ปลายมาในระบบหมดนะ ผมไม่เคยข้ามขั้นนะผมเรียนจบมัธยมจบมัธยมแล้วขึ้นปริญญาตรีตามขั้นหมดเลยครับ ก็จะอธิบายพวกนี้เข้าใจ จะหาความรู้อ่านได้นะคนนั้นไม่จบม.หกมา หรือจะจบม.หกกศนอาจจะไม่เรียนลึกก็ไปหาอ่านเองได้นะ ส่วนใหญ่อยู่ใน ชีววิทยาครับนะไบโอโลจีนะ เราดูแล้วบางครั้งมันก็โหดร้ายแต่มันเป็นห่วงโซ่อาหารครับ อ่าเห็นไหมครับ สัตว์บางชนิดมีกระดูกบางชนิดไม่มีครับ อ่าอันนี้ห่วงโซ่อาหารหมดเลยครับ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม พุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนมานานแล้วซึ่งสมัยก่อนคนไม่สนใจพุทธเจ้าสอนตลอดเลยว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งแวดล้อมครับ นั้น เราต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อม พุทธเจ้าพูดมานานแล้วแต่คนไม่ค่อยสนใจคนมาพูดตอนหลังตอนไหน ตอนที่มันจะไม่มีแล้วใช่ไหมป่าไม้ไม่มีแล้วธรรมชาติไม่มีแล้วน้ำสะอาดไม่มีแล้วสมัยอาจารย์เป็นเด็กนี่น้ำกินได้ทุกที่นะครับ ไม่เคยพกน้ำไปเลยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่เคยพกกระติกน้ำไปหิวปุ๊บหาที่กินได้เลยครับปลอดภัยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นไง ลองกินดูสิครับน้ำตามห้วยตามอะไรครับเจอยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรปุ๊บ ใช่ไหม สมัยก่อนมีน้ำที่ไหนมีปลาที่นั่นสิ่งมีชีวิตมีทันทีครับ นั่นไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามป่าตามเขาไม่ต้องเอาอาหารไปเอาแต่หม้อกับข้าวเหนียวไปกับ ปลาร้าน้ำพริกไปเอาไปแกงป่าปลาไปหาข้างหน้าครับเพราะมีน้ำที่ไหนจะมีปลาที่นั่นเดี๋ยวนี้มีน้ำแต่ไม่มีปลาเพราะน้ำมันเสียใช่ไหม ถ้าอยากกินน้ำกลางป่าดูยังไงดูในน้ำว่ามีสัตว์น้ำไหมถ้ามีสัตว์น้ำกินได้เลยครับไม่ตายเรา แต่ถ้ามีน้ำขังอยู่ในป่ามองไปแล้วไม่มีสัตว์น้ำเลย อย่ากิน นั้น มีสารพิษแน่ครับ ถ้าเราหลงป่าเข้าไปนะนี่เราต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมไง มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมพุทธเจ้าพูดมานานแล้ว นั้น พุทธเจ้าประสูติในป่าตรัสรู้ในป่าปรินิพพานกันในป่า นั้นมนุษย์อยู่กับป่าถูกแล้วเข้าใจไหมอยู่กับธรรมชาติร่มเย็น นั้นบางทีรัฐบาลมีนโยบายจะให้พระออกจากป่า ไม่ใช่ผิดแล้วนโยบายอย่างนั้นนะ พระอยู่มานานเป็นพระวัดป่าเข้าใจไหมอยู่อย่างนั้นจิตใจเย็นครับนะ อยู่ในเมืองมีแต่ควันรถใช่ไหม มันจะเย็นไหม ใจเราจะเย็นไหมมีแต่ควันรถมีแต่ความวุ่นวายมันไม่เย็นอยู่ในป่านะเย็นตื่นมาก็กวาดใบไม้ครับนะ ใจก็จะเย็น ความหมายสิ่งแวดล้อมทุกอย่างอยู่รอบตัวเราจบ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตง่ายๆครับนี่นะ แบ่งเป็นสองส่วนตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมสร้างได้ครับ นะไม่ใช่จะรอให้มันเกิดเองนะสร้างได้บางวัดนี่คนไปเที่ยวเยอะแยะทำสวนหย่อมปลูกต้นมงต้นไม้จัดระบงระเบียบเขาสร้างสิ่งแวดล้อมสร้างได้นะครับสิ่งแวดล้อมไม่ใช่สร้างไม่ได้ นะ พื้นที่ต่างๆที่อยู่เนี่ยลองมนุษย์ไม่ไปสนใจมันสักพักหนึ่งมันจะขึ้นต้นไม้จะขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ นะ ไม่นานครับ นะมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมครับ ต่างพึ่งพาอาศัยกัน เอาอีกห้านาที พอและเอาแค่นี้ เอามีอะไรถามครับห้านาทีถามครับ ถามเลยครับอะไรก็ได้ครับที่ผมตอบได้ผมตอบอะไรผมตอบไม่ได้ผมจะไปค้นคว้ามาให้นะไม่มีใครรู้ทุกเรื่องถามเลยครับ ถามเลย ถ้าไม่ถามอาจารย์ถามนะเพราะนักเรียนไทยจะไม่ถามครับ นักเรียนฝรั่งแย่งกันถามครับคนละเรื่องเลยนะ พฤติกรรมคนละเรื่องเลยนะ ผมสอนต่างชาติอยู่ประจำเขาถามหมดแล้วครับทำไมคำนี้อ่านอย่างนี้แม้กระทั่งผมจะถามบางคำเนี่ย เอ่อผมอ่านบางคำเนี่ย ผมหลีกเลี่ยงเพราะบางคำมันเป็นคำที่สองแง่สองงามแต่ฝรั่งเขาก็ถามครับ <laughs> ถามนะ เวลาเรียนภาษาสอนภาษาไทยนี่มีเรื่องอธิบายเยอะแยะครับ ใช่ไหม เดี๋ยววันหลังค่อย ค่อยอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่เขาถามซึ่งเราดูแล้วไม่น่าถาม แต่เขาถาม ถามแล้วเราถ้าเราไปไม่เป็นก็ยุ่งอีกแหละนะ วันหลังผมจะเอาถ้าผมได้สอน วิชาอื่นผมจะเอากล่องคำถามมาใส่ไว้